มีมีไผ หมักเลงยังกระบอกได้เด้อเดี๋ยวผมขอเขียนทีนี้ มาดูนะมาดูสูตรสามตัวไอ้สามตัวนี้เนี่ยสามตัวที่ตัวนี้นะตั้งแต่เมื่อวานที่ยังไม่ได้พูดกันเพราะว่าผมขอเพราะว่ามันนานแล้วมาพูดต่อตรงนี้สามตัวตัวนี้ที่บอกว่าแปดเก้าเก้า แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง สอง สามสอง สามสี่สามเอ๊ มันมันมันจะมาไหม ผมถามก่อนผมถามทุกคนมันสวยไหมผมก็ไม่ค่อยชอบนะไอ้เลขแบบนี้มันเลขยังไงไม่รู้มัน มันเลขแบบเครื่องเครื่องตายังไงไม่รู้อ่ะเออ เก้าแปดเก้า เก้าศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง สองสามสอง สามสี่สามอันนี้อันนี้ในสูตรเลยนะในสูตรแต่มันดูแล้วมันมันเคืองเคืองยังไงไม่รู้ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะไอตัวเคืองเคืองตาตัวที่ไม่ชอบเท่าไหร่เนี่ยมักจะมานะใช่ไหมมักจะมาคน บางขุนเทียนบางขุนเทียนฝนตกใช่ไหมบางขุนเทียนฟ้าร้องด้วยโอ้ที่ตัวนี้ฝาร้องข้างนอกฟ้าร้องมากเลย ชอบหนึ่งเก้าอ่าชอบหนึ่งเก้าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนดูให้ว่าท่านชอบไหมนะเลขนี้แต่ว่าผมแต่ว่าผมจะแปลงนะแปลงเอาแปลงให้ เดี๋ยวก่อนนะ มีแค่สามชุดที่ผมชอบในสูตรนี้ที่เป็นตัวแปลงออกมาที่เป็นตัวแปลงออกมาขออนุญาตเขียนขออนุญาตเขียนเลขสีเขียวนะครับขออนุญาตเขียนเลขสีเขียวอ่ะใครจดได้จด นะใครจดได้จดศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์ หนึ่งสองสามตัวผมให้สามเลขสามตัวนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้า ศูนย์หนึ่ง อ่า แปด เก้าศูนย์ สามตัว ผมได้แค่นี้แต่ถ้า เป็นเลขสองตัวแต่ถ้าเป็นเลขสองตัวจะเห็นไหมครับเป็นเลขสองตัวที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย สังเกตตัวนี้นะ ตัวบนเดี๋ยวเอาตัวเก่าก่อนที่ออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเห็นไหมที่ออกเจ็ดแปดแปดเจ็ด อ่าแปดเจ็ดนี่แหละที่ออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งที่มันตามตามสูตรตัวนี้เลยทีนี้ด้านล่างด้านล่างจะด้านล่างผมวงกลมให้แปดเจ็ดมันมาจากไหนมาจากตัวนี้ครับผมจับใส่ตัวนี้ก็คือมองจากตัวนี้เป็นตัวเจ็ดแปดแล้วมาดูด้านล่างตัวนี้ที่ผมมักๆใครที่ดูคลิปไปดูคลิปย้อนหลังจะเข้าใจว่าทำไมผมติ๊กตรงนี้ให้สีสีชมพูนี่สีแดงเนี่ยสามติ๊กเอาคือแปดเจ็ดใช่ไหมแล้วอะไรหกอะไรหกแปดผมโยกสองตัวตัวนี้มาจับคู่กันมันจะได้ตัวที่ผมสีน้ำเงิน ได้มาก็คือแปดเจ็ดกับหกแปดซึ่งมันไปตรงกับด้านบนปุ๊บ เจ็ดแปดใช่ไหมแต่ตัวนี้ผมไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมาห้าหกเนาะตัดทิ้งไปเพราะเราไม่รู้ว่าจะหวยออกพอมาเห็นปุ๊บมันก็เห็นอย่างว่าแหละเนาะพอหวยออกมัน อะไรก็มันก็เห็นถูกหมดแหละนะ อ่ะอ่ะทีนี้ผมให้ ตัวสามตัวตัวนี้ก่อน สามตัวตัวนี้อันเนี้ยแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยไล่ตามสูตรตัวนี้เลยนะขึ้นบนขึ้นบนล่างใครอยากซื้อไปซื้อเอาใครอยากซื้อตัวนี้ก่อนตามแถวที่ผมขีดให้อยากซื้อไปซื้อได้แต่ตัวที่ให้มาพิเศษตัวสีเขียวก็คือ ศูนย์หนึ่งสองมาจากไหนไอ้ศูนย์หนึ่งสองผมตัดผมตัดหางตัวแถวที่หกออกให้เหลือห้าแถวเป็นศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดเก้าศูนย์จะมาหรือเปล่าไม่รู้ถ้าใครชอบหนึ่งเก้าลองดูว่าไอ้ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันจะมามันจะเป๊ะไหมเออมันจะเข้าแก๊ปไหมถ้าใครชอบนะชอบเก้าก็ว่ากันไปใครไม่ชอบก็ผ่านนะใครชอบเก้าว่ากันไปมันมีแต่ถ้าแต่ถ้าเลขกำลังวันผมบอกว่าเลขกำลังวันมันมีอะไรไหมเลขกำลังวันหวยออกวันอาทิตย์นะปกติแล้วจะออกวันเสาร์ใช่ไหมอ่าปกติแล้วจะออกวันเสาร์วันเสาร์นั้นมีหนึ่งห้าแปดอ่ามีหนึ่งห้าแปดวันเสาร์แต่ วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานมันจะไปนู่นไปออกวันอาทิตย์วันที่สองวันที่สองมีเลขกำลังวันในสูตรของผมนะหนึ่งแปดห้าส่วนวันศุกร์งวดที่แล้วที่ผ่านมาวันที่หนึ่งเออวันที่สิบหกเมษายนหวยออกวันศุกร์ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามีเลขสามมีเลขห้ามีเลขหกมันมาสองตัวเลยสามหายไม่มาถ้ามาสามตัวมึงเอ้ยสามตัวเน้นๆแคนๆบางคนจังไล่สื่อได้อ่าสื่อทั้งสามตัวเลยสามห้าหกบางคนซื้อถ้าออกตัวนี่ทั้งสามตัวนะมีเฮ่นะครับมีเฮ่หลายคนนะแต่ว่าคนก็ถูกเยอะนะเอาเลขกำลังวันไปซื้อแต่เลขกำลังวันวันศุกร์งวดที่แล้วเนี่ยมันมีเห็นไหมวันศุกร์มีอะไรมีหกมีสามมีห้าส่วนวันเสาร์งวด งวดพฤษภาคมปกติมันจะออกวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งใช่ไหมมันวันที่หนึ่งเนี่ยจะตรงกับวันเสาร์นะแต่ว่า อ่าเป็นวันแรงงานเลยออกไปออกวันอาทิตย์วันอาทิตย์มีเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่ลองดูนะทั้งสามตัวไม่รู้ว่ามันจะออกมาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่าแต่งวดก่อนหน้านั้นงวดวันที่สิบหกเมษา มาเห็นไหมมาตัวหนึ่งแล้วก็วันที่หนึ่งก็มา ใช่ไหมวันที่มีนาคมเนี่ยวันที่สิบหกมีนาคมก็มาไอ้สูตรนี้นะครับไล่ดูดีๆกำลังวันไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่า แต่ว่า งวดนี้จะมา หรือเปล่าไม่รู้หรอกเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันอ่ะถ้าเราดูเลขกำลังวันถ้ามีหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งมีแปด มีหนึ่งมีแปดมีสี่ไม่รู้หาแก๊ปเอาในนี้ผมผมบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นไอตัวที่ผมบอกถ้ามีหนึ่งมีแปดมีสี่หาเอาตัวในนี้นะครับแล้วไอตัวที่คู่กันที่งวดที่แล้วที่ให้ งวดที่แล้วที่ให้แบบนี้อ่าถ้าใครดูงวดที่แล้วจะเข้าใจนะไอแปดเจ็ดหกที่อยู่ท้ายๆเนี่ยแล้วผมไปเขียนแปดเจ็ดตัวสีน้ำเงินนะและหกแปดโยกไป หกแปดไอตัวเห็นไหมสีน้ำเงิน แต่ถ้า ถ้าตัวเอามาจากนี่นะเอามาจากตัวนี้นะครับเอามาจากตัวนี้ไอ้สองตัวตัวนี้ผมโยกมาเล่น โยกมาให้โยกมาให้ส่วนตัวนี้นะครับเห็นว่ามันเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวกันก็เลยใส่ตัวนี้ซะส่วนตัวนี้งวดนี้ งวดนี้ก็โยกมาเหมือนกันโยกมาตัวไหนฮะโยกมามีสามมีสองมีหนึ่งมีสามมีสองมีหนึ่งผมโยกสามสองมาสามสองและหนึ่งสามอ่ะยังไม่ได้เขียนหนึ่งสามนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหรือตัวหนึ่งหนึ่งสามอ้อมีแล้วมีแล้วหนึ่งสาม อ่ะมาแล้วมีแล้วมีแล้วไอ้หนึ่งสามมีแล้วนี่ฮะเดี๋ยวผมเอาออกก่อนตัวนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อ่าชอบหนึ่งเก้าด้วยใช่ไหมอ่ะฟังให้ดีเดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆหน่อยจะจบแล้วนะอ่าตามนี้นะถ้าเลขสองตัวถ้าเลขสองตัวที่ผม ให้ สาม สามสองใช่ไหมสามสองแล้วโยกมาหนึ่งกับสามหนึ่งสามอ่าสองตัวตัวนี้ได้มาเลขเน้นๆตัวนี้แล้วก็สามสองตัวนี้ส่วนเลขตัวนี้เห็นไหมสองสามตัวสุดท้ายผมมักจะเอาเลขตัวท้ายๆตัวนี้มา ตัวท้ายๆไอ้สองสาม สองสามมันมีคู่อยู่แล้วตัดทิ้งเลยมีสองตัวเอาตัวบนก็ได้ตัวล่างก็ได้สองสาม นะสองสามทีนี้บางคนกลัวออกเลข ซื้อลอตเตอรี่ผมให้ซื้อลอตเตอรี่นะไอตัวสีน้ำเงินไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนศูนย์หนึ่งสอง เก้า ศูนย์หนึ่งแปดเก้า ศูนย์อันนี้หาซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้า ใครอยากไม่ชอบมีตัวให้อีก มีตัวให้ตัวหนึ่งนะครับผมโยกให้นะแถมอีกสองตัวแถมอีกสองตัวเออแถมอีกสองชุดเป็นห้าชุดโอ้ยเจ็บแอลดิพี่น้องเอ้ยบ้านี่ ไม่รู้นะงวดนี้จะมาจะมาอะไร อืม ผมขอเลขเบิ้ลนะผมขอเลขเบิ้ล ขอเลขเบิ้ลหนึ่ง สามสามครับเดี๋ยวเดี๋ยวแดงให้ต่างห่างก่อนหนึ่ง หนึ่ง สาม สามครับขออีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ ไอ้เก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งที่เก้าหนึ่งหนึ่งไว้ศูนย์หนึ่งหนึ่งเอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอุ้ย เอ๊ะทำไมเขียนศูนย์ขึ้นก่อนเอาศูนย์ก็ศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> เก้าหนึ่งตอนแรกว่าจะเขียนเก้าหนึ่งหนึ่งมือมันไปศูนย์อ่ะแถมให้อีกตัวหนึ่งที่ใครอยากชอบผมตัดตัดเอาตัวนี้ไปดูไปดูว่าเอ๊ะผมตัดอะไรยังไงไปดูนะสามหนึ่งหนึ่งที่ผมตัดมาให้และศูนย์หนึ่งหนึ่งที่ผมตัดมาให้เอ๊ะตัดยังไงนะตัดยังไงครับโยกโยกโยกหนึ่งมา โยกหนึ่งมาแล้วก็โยกสามเข้ามา ให้เป็นคู่กันหนึ่งสามสามเห็นไหมครับหนึ่งสามสามใครใครดูออกผมเฉียงขึ้น จะดูเห็นนะอืม โยกประมาณนี้ตัวสีเขียวซื้อลอตเตอรี่ตัวสีแดงก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อเอาหน้าหลังนะครับหน้าหลัง เลขหน้าเลขท้ายเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวนะครับอ่ะขอทักทายทีนี้ ชอบหนึ่งสองใช่ไหมถ้าหนึ่งสองอ่ะ ถ้าหนึ่งสองมันมีข้าวอยู่แต่ผมชอบเหมือนกันนะ ผมกลัวมาสามเหมือนกันเพราะ ห้าเนี่ยมา ก่อนหวยออกผมใส่ชุดชุดทหารก็บอกว่า ทำไมถึงบอกแล้วผมบอกว่าทำไมถึงใส่ชุดทหาร ขายคนบอกไปจับใบดำใบแดงก็ให้แล้ว <laughs> แต่ไม่ออกใช่ไหม ผมบอกว่าไม่แน่ไอ้ห้าห้ามันมาห้ามันน่าจะมาอีกมันก็มาจริงๆด้วย นะส่วนสามเนี่ยผมบอกอย่าพึ่งเลยแต่ไม่นี้ไม่แน่นะเออไม่แน่งวดนี้มันอาจจะมา สามนี่ เอองวดนี้อย่าลืมนะที่โบเน่เดี๋ยวคอยคอยดูท่า ท่าทีของเขาก่อนว่าจะมาไหม